น้องใบพลูนะคะนี่ไป เอาตังค์เอาไปเก็บในกันกระเป๋าค่ะ มีใครมาข้างหลังคะ นี่คือพี่ปานเราได้เองเอามันมีไหนเนี่ยโอ้หายรูปกัน สนุกเลยมาขยับขยับ โอ้สนุกเนาะ มาทุกวันเจอกันพอดีเลยทุกวันเราเจอกันพอดีนะคะ ไปต่อไม่เต้นนี่ผ้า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 ใหม่ ผ้าใหม่เรา นะ อ้าวอันนี้พ่วง
เอาไปขว้างดิ
ขว้างไม่ได้ค่ะ บาสิก ไอ โอ พี แล้วก็เลยขอโทษ ขอโทษนะคะเราไม่มีตังค์เลยไม่แต่หนึ่งบาทเองก็ ให้เนี่ยเราไปยากินดีก็
ไม่เยี่ยมไม่
คุณยายเขาไม่มีอะไรกินนะคะ โอ้ยน่าใส่ไปเลย
โอ้ยไปใส่เอง
โอ้ยเอาไปใส่ไปเลยไปเลยทำไปเล่นไม่ตายยายเลย เจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่ง
คือตอนใส่นี่คือใส่
อันนี้ อันนี้ค่ะอะไรนะ พี่เรามันมันเสียสายตาสั้น ยายพี่บ่าวมันเอาไปตายายไปใส่ นี่ค่ะเก็บไว้ในกระเป๋าเราเลยเก็บ
แล้วไปจากไหนได้
นะคะเราไปดูกันนะคะ